เกมพลิกสุคุนะสวนกลับในการต่อสู้ครั้งนี้แบบฉับพลัน และก็มีหนึ่งคนที่ได้ก้าวข้ามผ่านความเป็นมนุษย์ไปแล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับผมที่เราควบรวมมาในตอนนี้เลยกำลังอ่านสำหรับในตอนที่ 245 นะครับผมในเรื่อง Jujutsukaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาทำเหมือนเดิมนะครับเกี่ยวกับหลังอ่านหรือว่าตัวเต็มอย่างที่ทุกคนรู้จักกันนั่นแหละเดี๋ยวเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยขอคนละ1ติดตาม1แชร์นะครับผม1ไลค์ให้กับผมด้วยละกันนะครับผมขอสัก300ไลค์เด้อพี่น้องแล้วก็ขอสวัสดีนะครับผมแฟนคลับของช่องแล้วก็แฟนคลับเรื่อง Jujutsukaisen หรือมหาเวทผนึกมารกันด้วยนะครับผมตะกี้ลืมพูดไปเลยนะครับแล้วก็ประเด็นที่มีคนเนี่ยหรือมีพี่ท่านหนึ่งนะครับเขามาบอกว่าเฮ้ยมึงจะขอไลค์ทำไมนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยต้องอธิบายก่อนนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถามว่ามันมีความสำคัญไหมคือมันมีความสำคัญในเรื่องของกำลังใจนะครับผมคือถ้าเราเห็นว่าไลค์มันเยอะๆหรือว่าตามที่เราได้ขอไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามีพี่ๆมีน้องๆมีเพื่อนๆเนี่ยก็ให้การสนับสนุนหรือว่ายังคอยเข้ามาติเตือนหรือว่าแนะนำในคลิปของเรานะครับผมแต่มันไม่ได้มีเชิงพาณิชย์อะไรขนาดนั้นนะครับผมเพียงแค่มันมีคุณค่าทางใจเท่านั้นเองนะครับผมตรงนี้ขออธิบายไว้แบบนี้นะครับแต่เราเสียเวลากันมาเยอะแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะจากหน้าแรกนะครับผมของในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านอุราอุเมะนะครับผมเธอนั้นเนี่ยบ่นยับเลยนะครับผมว่าตัวของเขาเนี่ยถูกจับแยกกับสุคุนะจนได้นะครับผมอุตส่าห์ได้เข้าร่วมศึกเดียวกันแล้วใช่ไหมไม่รู้ว่าจะติดสุคุนะไปถึงขนาดไหนนะครับสำหรับอุราอุเมะซึ่งเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอารมณ์ไม่จอยเลยนะครับแล้วก็ใช้วิชาคุณไสยของเขาหรือว่าใช้การโจมตีใส่ฮาคาริด้วยนะครับผมณเวลานั้นเองเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีคือคลื่นน้ำค้างแข็งนะครับผมซึ่งมันจะมีการอธิบายว่าไอ้คลื่นน้ำค้างแข็งเนี่ยคือถ้าไม่ตายนะครับของอาคมน้ำแข็งที่ใช้การซัดพลังเวทนะครับผมหรือว่าพลังไสยเวทนะครับผมที่อยู่ภายใต้สภาวะที่แบบว่าเย็นเยือกเลยนะครับใส่เป้าหมายเพื่อที่จะทำการแช่แข็งนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของฮาคาริเนี่ยก็โดนแช่ไปใช่ไหมเรียกได้ว่าครึ่งล่างเลยนะครับฮาคารินี่ถึงกับอุทานออกมาเลยนะครับว่าไอ้ย่าโดนเข้าแล้วซึ่งหลังจากที่ตัวของฮาคาริโดนเนี่ยคือมันก็ไม่มัวรอช้านะครับแน่นอนว่าอะไรที่ถูกน้ำแข็งแช่และถ้าถูกทำลายไปใช่ไหมมันก็จะละเอียดแน่นอนว่าครึ่งล่างของฮาคาริเมื่อกี้มันก็ติดแขนของเขาไปด้วยนะครับพออุราอุเมะทำการโจมตีในส่วนที่ถูกแช่ด้วยน้ำแข็งนะครับแน่นอนว่ามันก็แตกละเอียดนะครับแขนของฮาคาริเนี่ยก็พังไปด้วยนะครับผมและในเวลานั้นเองเนี่ยด้วยความหยิ่งผยองของอุราอุเมะเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันจบแล้วฮาคาริซึ่งฮาคาริบอกจบเฮียอะไรแล้วมือก็งอกออกมาใหม่นะครับผมแล้วก็ตบเข้าไปที่หน้าอุราอุเมะนั่นเองนะครับทำให้แบบว่าตัวของเขาเนี่ยกระเด็นไปเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอุราอุเมะทำเหมือนแบบว่าหินย้อยอ่ะแต่เป็นน้ำแข็งแหลมๆนะครับผมได้พุ่งเข้าไปโจมตีนะครับแล้วก็พางคิดไปด้วยว่า ความเร็วในการฟื้นฟูนี้ไม่ธรรมดาเลยนะน่าจะสูสีกับท่านสุคุนะหรือไม่ก็โกโจซาโตรุเลยด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันก็ทำให้อุราอุเมะเนี่ยโจมตีใส่ฮาคาริโดนนะครับแล้วก็สามารถฟื้นฟูขึ้นมาได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับซึ่งอุราอุเมะเองณเวลานั้นเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจแล้วก็บอกว่าไม่ยอมหยุดด้วยไอ้หมอนี่นี่มันดื้อด้านซะจริงๆเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางด้านตัวของฮาคาริเนี่ยพอมาถึงตัวปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่มัวรอช้านะเตะเข้าชายโครงของอุราอุเมะเลยนะครับมันจึงทำให้อุราอุเมะเนี่ยจับขาของฮาคารินะครับแล้วก็พยายามแช่แข็งเนาะพอพยายามแช่แข็งเนี่ยคือแน่นอนขามันก็พังนะครับผมพอพังฮาคาริงอกขามาใหม่ได้ก็ถีบเข้าไปที่หน้านะครับก็กระเด็นไปซึ่งในจังหวะนั้นเองเนี่ยทางด้านตัวของฮาคาริเองเนี่ยก็เลยได้บอกว่าเจอแล้วละคือจริงๆในตอนที่ผมอ่านเนี่ยผมคิดว่าฮาคาริเนี่ยมันแบบว่าหาอุราอุเมะใช่ไหมเพราะว่ามันกระเด็นไปนะครับแล้วก็ตึกเนี่ยคือพังทลายนะครับผมแต่ที่มันบอกว่าเจอแล้วคือเจอรองเท้านั่นเองนะครับผมพาผมแบบว่ามึนไปช่วงหนึ่งเลยนะครับในตอนที่อ่านซึ่งต่อมาเนี่ยอุราอุเมะก็เลยได้คิดเลยนะครับว่าเห็นจะต้องปรับความเข้าใจเสียใหม่ซะแล้วนักอาคมปัจจุบันเนี่ยพากันยึดมั่นหมายมั่นที่จะดำรงอยู่ในฐานะมนุษย์จึงบอกตัวเองว่าห้ามทำลายสิ่งซึ่งถ้าคิดว่าจะทำลายก็ทำลายได้ไม่ยากรวมถึงกดซ่อนพลังพิเศษที่พองโตอยู่ในร่างกายเพื่อดำรงความเป็นมนุษย์เอาไว้โดยหารู้ไหมว่าความเป็นมนุษย์นั่นแหละคือความอ่อนแอที่ทำให้ยิ่งหวาดกลัวความโดดเดี่ยวหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ยืนประจันหน้ากันนะครับซึ่งฮาคาริเนี่ยก็เลยได้คิดว่าเฮ้ยใช้การแช่แข็งเนี่ยทำให้ท่อส่งน้ำประปาแตกสินะมันเปลืองน้ำนะเว้ยซึ่งตัวของอุราอุเมะเนี่ยก็ยังคงคิดต่อว่าแต่ทว่าแกกลับไม่มีสิ่งเหล่านั้นอยู่ในตัวเลยฮาคาริซึ่งนั่นทำให้ฉันเนี่ยต้องปรับความเข้าใจเสียใหม่ปรับมามองว่าแกนั้นเนี่ยไม่เข้าข่ายคำว่ามนุษย์เลยสักนิดและใช้พลังทั้งหมดเพื่อที่จะบดขยี้แกยังไงล่ะซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมดูเหมือนว่าทางด้านฮาคาริเนี่ยพอได้ยินนะครับผมคำที่ตัวของอุราอุเมะพูดออกมาเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาฮิตใช้คำว่าความเป็นมนุษย์กันอย่างนั้นเหรอเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรุ่นน้องของฉันก็เคยพูดอะไรคล้ายๆกับที่แกพูดเลยนั่นแหละถึงจะเป็นรุ่นน้องที่ดูนิสัยมืดมนหน่อยนะแต่ถึงเวลาพูดก็คือพูดถึงเวลาทำก็คือทำจนบอกได้เลยว่าหมอนั่นเนี่ยโคตรแซ่บเลยซึ่งถ้ายูตะณเวลานี้นะน่าจะจามจมูกหลุดไปแล้วนะครับเพราะว่าโดนฮาคารินินทาอยู่ใช่ไหมซึ่งฮาคาริมันก็เลยตอบบอกว่าแซ่บซะจนฉันเนี่ยร้อนระอุไปทั้งตัวเลยว่ะเหมือนกับเลือดมันกำลังเดือดพล่านเพราะอย่างนั้นเนี่ยขอน้ำแข็งใสเย็นๆเนี่ยมาดับร้อนให้ฉันหน่อยซิอุราอุเมะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จบลงไปนะครับสำหรับในคู่นี้นะครับผมถ้าเรามาพูดคุยกันจริงๆเนี่ยผมมองว่าฮาคาริเนี่ยชนะนะครับผมเพราะว่าตัวของฮาคาริเองเนี่ยมันก็เคยชนะทางด้านฮาจิเมะมาแล้วใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าฮาจิเมะจะยังไม่ได้ใช้วิชาคุณไสยของเขาเลยนะครับผมแต่มันก็ถือว่าชนะเนาะแต่มันก็ชนะแบบบุดหวิดอะซึ่งเรียกได้ว่าถ้าคู่นี้จะชนะโดยการฟันธงของผมผมว่าน่าจะชนะแบบว่าขาดลอยกันแบบว่าไม่เยอะนะครับผมอย่างเช่นแบบว่าตัวของอุราอุเมะแพ้นะครับฮาคาริก็แบบว่าปังตายอะไรแบบเนี้ยก็ประมาณนี้ละกันนะครับส่วนเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยลองเม้นมาสำหรับคู่นี้นะครับผมน้ำแข็งใส ที่กำลังแบบว่าเย็นเยือกกับความร้อนระอุในตัวของฮาคาริใครจะชนะนะครับแล้วก็ตัดมาในสถานการณ์ที่ตึงยิ่งกว่าคู่เมื่อกี้นั่นก็คือคู่ของยูจิแล้วก็สุคุนะรวมถึงทนายฮิกุรุมะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยจัสแมนนะครับได้มีการระบุออกมาแล้วว่าอิตาโดริยูจิต้องโทษสงสัยก่อคดีสังหารหมู่ที่ชิบุย่าเมื่อวันที่ 31 ตุลาปี 2018 ซึ่งแน่นอนนะครับทางด้านทนายเนี่ยที่จ้างมาอย่างแพงเลยนะสำหรับยูจิก็เลยโต้แย้งไปว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นคนฆ่านะคำสารภาพในชั้นอุทธรณ์เนี่ยถือว่าเป็นคำเท็จที่เกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกผิดแล้วก็อยากจะรับผิดชอบและคนร้ายจริงๆเลยคือเรียวเมงสุคุนะนั่นต่างหากนะครับจัสแมนเนี่ยรู้ทุกอย่างของคนที่อยู่ภายใต้อาณาเขตนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าก็ได้มีการอธิบายว่าแต่ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ถูกแชร์มาถึงตัวของฮิกุรุมะนะครับผมยกเว้นหลักฐานที่อยู่บนมือนั่นเองซึ่งมันเลยทำให้การพิพากษาเนี่ยจะอิงตามคำยืนกรานของเราทั้ง3คนนะครับผมซึ่งฮิกุรุมะเนี่ยก็เลยได้คิดแล้วว่าเยี่ยมเลยหลักฐานที่ได้มาจากจัสแมนเนี่ยคือข้อมูลของสุคุนะที่อยู่ในตัวอิตาโดริแบบครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับผมเหมือนข่าวพิจารณาครั้งก่อนนะครับผมหรือว่าความผิดรอบก่อนนั่นเองซึ่งที่เคยสู้กับยูจิไปนั่นแหละทั้งประวัติการยึดครองร่างยูจินะครับผมแล้วก็พฤติกรรมโหดเหี้ยมที่เห็นปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนนะครับผมตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาการสังหารหมู่ผู้คนจำนวนมากที่ชิบุย่าจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากขาดทักษะความชำนาญในการใช้วิชาคุณไสยของสุคุนะและตราบใดที่คำกล่าวอ้างของสุคุนะอย่างชัดเจนเนี่ยมีข้อบกพร่องนะครับผมในการตัดสินใจเนี่ยอันเป็นเหตุนะครับความผิดทางอาญานะครับของเจ้าตัวลดลงเนี่ยหรือความวิตกจริตนะครับอันเป็นเหตุให้ขาดความรับผิดชอบนะครับทางอาญาเนี่ยไม่สามารถที่จะรับรองหลักฐานนี้ได้นะครับผมก็มีน้ำหนักมากพอนะครับที่จะส่งสุคุนะเนี่ยขึ้นแท่นประหารได้เลยนะครับผมทั้งนี้หลักฐานเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะยืดเยื้อนะครับผมซึ่งพอหลังจากฮิกุรุมะเนี่ยลองไต่ตองดูหลักฐานนะครับแล้วก็ดูจากแบบว่าพฤติกรรมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกที่จะค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าคดีนี้นะชนะแน่นอนนะครับยัดเงินยังไงก็ไม่รอดนะครับผมสำหรับสุคุนะซึ่งตัวของสุคุนะเนี่ยให้คำตอบออกมาเหมือนผู้ที่มีอิทธิพลมากนะครับเขาได้พูดขึ้นมาว่าฉันเนี่ยไม่สนใจฟังกฎอะไรบ้าบอของอาณาเขตนี้หรอกนะตั้งแต่อยู่ในร่างไอ้หนูนั่นเนี่ยฉันก็ฟังมาหมดแล้วและจะบอกให้นะว่าสิ่งที่ฉันสนใจเนี่ยมีเพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นคือดาบของแกยังไงล่ะไอ้เจ้าทนายโง่ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยอาทิเช่นจะเป็นตัวฉันเนี่ยเคยทำอะไรเมื่อก่อนหรือเมื่อไหร่ก็ตามยังไงก็ช่างเถอะรีบมาตัดสินหรือว่าว่าความให้มันจบเรื่องราวไปสักทีเถอะฉันเนี่ยจะได้ยัดเงินแล้วก็ออกจากอาณาเขตบ้านนี่สักทีซึ่งตัวของจัสแมนเนี่ยก็เลยได้บอกว่ามีความผิดนะโทษฐานฆาตกรรมหมู่นะครับผมต้องโดนยึดทรัพย์แล้วก็ถูกโทษประหารนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ยหลายคนที่ได้ฟัง spoil มาก็จะรู้ใช่ไหมว่าไอการยึดทรัพย์ครั้งนี้เนี่ยมันคือการยึดเครื่องมือคำสาปหรือว่าเครื่องมือไสยเวทของสุคุนะนะครับผมเป็นไงล่ะยึดไอตัวของวัชระใช่ไหมไอตรงตาของจัดแมนที่มันดูเหมือนมีเชือกถักไว้อยู่ตรงตาเนี่ยขาดเลยนะครับเพราะความคมของวัชระนะครับอันนี้ล้อเล่นเฉยๆนะซึ่งต่อมาพอหลังจากที่สุคุนะถูกตัดสินโทษประหารแล้วก็ยึดทรัพย์นะครับก็ ทำให้อาณาเขตนี้เนี่ยจบลงนะครับผมพอจบลงปุ๊บเนี่ยดาบพิพากษาหรือว่าดาบเพชฌฆาตเนี่ยก็ออกมานะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันก็ทำให้กุรุมะเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าสุคุนะเนี่ยสูญเสียความสามารถนะครับในการใช้วิชา10เงานะครับไปตั้งแต่ต่อสู้โกโจซาโตรุแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่เขาเนี่ยจะยึดทรัพย์นะครับผมจะใช้กับตัวของอารามส่งซ่อนมารหรือว่าไคแล้วก็ฮาจินั่นเองนะครับและตอนนี้เนี่ยคือดาบพิพากษาหรือว่าดาบเพชฌฆาตเนี่ยก็ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยโอกาสชนะเนี่ยอยู่ตรงหน้าแล้วจะปล่อยให้หลุดมือไปเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดนะครับผมเรียกได้ว่าคือตอนนี้ชนะ 100% นะครับผมจากความคิดของทนายที่มีหลักการแต่ณจังหวะนั้นเองเนี่ยก็ทำให้มีผู้ใช้คุณไสยจากโรงเรียนไสยเวทเนี่ยดาหน้าเข้ามานะครับผมเพราะว่าดูแล้วเนี่ยสุคุนะเนี่ยพ่ายแพ้แน่นอนนะครับได้ดาบเพชฌฆาตมาแล้วใช่ไหมฮิกุรุมะเนี่ยได้ตระหนักถึงนะครับเสียงหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่าฮิกุรุมะคิดจะตายอย่างนั้นเหรอซึ่งฮิกุรุมะเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกผู้ใช้คุณไสยเนี่ยก็อ้อมล้อมสุคุนะเลยไม่ว่าจะเป็นโชโซนะครับผมที่ตั้งท่าจะยิงเจาะโลหิตนะครับแล้วก็ยูจินะครับและรวมถึงคุซากาเบะและอิโนะด้วยนะครับผมจริงๆหลายคนเนี่ยสงสัยนะครับมาพักหนึ่งแล้วว่าอิโนะเนี่ยมันลงมาทำไมนะครับผมซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าอิโนะมันมีวิชาคุณไสยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องสัตว์มงคลนะครับผมคือหลักการในการใช้วิชาคุณไสยของมันเนี่ยก็ง่ายๆเลยคือถ้ามันสวมหน้ากากเนี่ยก็จะเป็นเหมือนสื่อกลางนะครับในการที่จะอัญเชิญไอสัตว์มงคล4ตัวนี้เนี่ยออกมาได้นะครับซึ่งสัตว์มงคล4ตัวที่จะอัญเชิญได้เนี่ยก็จะมีไคจินะครับแล้วก็เลคินะครับแล้วก็คิรินนะครับรวมถึงริวด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงนะครับอย่างลำดับแรกเลยนะครับผมหรือว่าตัวของไคจิเนี่ยเขาเนี่ยจะเรียกเขาออกมานะครับผมเหมือนแบบว่าของแหลมอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะลอยได้นะครับผมซึ่งก็มีลวดลายแบบว่าวกวนอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะสามารถควบคุมโดยกระแสจิตนะครับผมซึ่งผู้ใช้สามารถควบคุมมันได้นั่นเองมันเนี่ยจะยิงเหมือนกระสุนปืนเลยนะแต่เคลือบด้วยพลังงานคำสาปนะครับที่สามารถที่จะแทงทะลุตัวเราได้อย่างง่ายดายนะครับผมแม้แต่ถ้าตัวของศัตรูเนี่ยหลบหลีกนะครับมันก็ยังสามารถที่จะติดตามได้เหมือนแบบอาวุธติดตามเลยนะครับผมโดยจนกว่าจะโดนตัวเป้าหมายนะครับผมซึ่งแน่นอนพอโดนไปแล้วเนี่ยคือด้วยความแรงของมันเนี่ยก็จะสามารถทำให้เป้าหมายเนี่ยคือบาดเจ็บได้เลยนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าพลังนี้นะคือสัตว์มงคลตัวแรกก็คือไคจิและไอ้ตัวที่2เนี่ยที่มีชื่อว่าเลคินะครับก็สำหรับเลคิเนี่ยคือเทคนิคนะครับผมในการป้องกันนะครับที่จะแปลงพลังงานคำสาปนะครับของผู้ใช้เนี่ยให้เป็นเหมือนน้ำนะครับผมที่ควบคุมกระแสจิตนะครับซึ่งสามารถปกคลุมร่างกายของผู้ใช้นะครับผมแบบบางๆนั่นเองนะครับผมและด้วยการที่ว่าจุ่มเท้าลงไปในน้ำนะครับผมของเลคินะครับมันก็จะสามารถทำให้ตัวของผู้ใช้เนี่ยเคลื่อนไหวหรือว่าแถตัวนะครับผมได้อย่างรวดเร็วหรือว่าเพิ่มความคล่องตัวในการต่อสู้นั่นเองนะครับแล้วก็ สัตว์มงคลตัวที่3เนี่ยจะเป็นทางด้านตัวของคิรินนะครับหรือว่ากิเลนนั่นเองนะครับผมก็สำหรับสัตว์มงคลตัวนี้เนี่ยยังไม่เคยถูกนำออกมาใช้งานเลยนะครับผมแต่มีการพูดนะครับผมถึงพลังและก็ความสามารถคือจะปล่อยสารเสพติดในสมองนะครับไหลพุ่งนะครับแล้วก็ปิดประสาทสัมผัสนะครับความเจ็บปวดของร่างกายนะครับผมให้แก่ตัวผู้ใช้นะครับที่จะอยากจะพักแต่ไม่ได้พักอะไรประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถขยับตัวได้สักพักหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับพลังของคิรินนะครับผมหรือว่ากิเลนอย่างที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยคือพลังของตัวที่3ของอีโนะนะแต่เทคนิคนี้ยังไม่เคยถูกใช้ในเรื่องมาก่อนต้องบอกแบบนี้ก่อนก็เรียกได้ว่ามีความหวังสำหรับเทคนิคนี้แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความหวังในตัวของไอ้เจ้าหมอเนี่ยคือสัตว์มงคลตัวที่4นั่นก็คือริวหรือว่ามังกรนั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยคือไม่มีใครได้เห็นนะครับผมเพราะว่ามีการระบุไว้ว่าไอ้ที่ไม่มีใครเคยได้เห็นริวเนี่ยเพราะว่าพอได้เห็นริวแล้วไม่มีใครรอดชีวิตนะครับก็หวังว่าจะทำให้สุคุนะเนี่ยตื่นเต้นขึ้นมาได้บ้างนะครับสำหรับริวที่หลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความหวังกับพลังนี้ของมันนะครับผมอ่ะหลังจากที่เราวิเคราะห์ไอ้ตัวอีโนะไปแล้วนะครับว่าลงมาทำไมก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับประโยชน์ของมันซึ่งในจังหวะนั้นเองนะครับผมคนที่ตระหนักนะครับว่าโอกาสคว้าชัยที่เห็นอยู่ตรงหน้าที่แท้จริงแล้วนะครับข้างนอกสดใสข้างในเนี่ยโพรงเน่ามากๆนะครับเพราะว่าแทบจะไม่มีโอกาสชนะเลยมีเพียงสุคุนะกับฮิกุรุมะเท่านั้นเองนะครับที่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือทางฝั่งฮิกุรุมะเนี่ยไม่มีทางชนะนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยคือทางด้านฮิกุรุมะก็โดนตัวของสุคุนะใช้ไข่นะครับผมหรือฮาจิเนี่ยฟันเข้ามานะครับโดยคุซาคาเบะเนี่ยมาป้องกันไว้ให้นะครับซึ่งตรงนี้เราก็เคยทำการวิเคราะห์กันไปบ้างแล้วว่าถ้าไม่ใช่คุซากาเบะก็ต้องเป็นยูจิที่สลับร่างมานะครับผมซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผมแล้วก็มีการพูดขึ้นมาต่อว่าในกรณีที่เป้าหมายเนี่ยมีเครื่องมือคำสาปนะครับอย่างที่เราบอกไปเลยว่าการยึดทรัพย์เนี่ยจะยึดเครื่องมือไสยเวทเท่านั้นนะครับผมแทนที่จะเป็นอาคมนั่นเองมันจึงทำให้เกมเนี่ยพลิกกลับกลายเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยสุคุนะจะตอบโต้กลับด้วยเทคนิคคำสาปของเขานะครับถึงแม้จะไม่มีเครื่องมือคำสาปเนี่ยตัวของสุคุนะเนี่ยก็ยังคงเจ๋งแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งอยู่ดีนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเนี่ยได้อ่านกันมาเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนี้แล้วแหละก็มีเพียงแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยสุคุนะจะต้องโดนลุมถึง5ลุม1เลยนะครับแต่คิดว่าสุคุนะก็ไม่น่าที่จะแคร์นะครับสำหรับจำนวนคนนะครับผมที่จะเข้ามาลุมเขานะครับเรียกได้ว่า5ลุม1ก็ไหวหรือจะมาอีกสัก2คนเป็น7ลุม1เนี่ยก็คิดว่าก็น่าจะยังไหวอยู่นะครับผมอันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอดูกันว่าพวกยูจิจะทำยังไงในขณะที่ณตอนนี้เนี่ยคือสุคุนะเนี่ยกลับมาพลิกเกมเป็นฝ่ายบุกบ้างแล้วนะครับผมก็มีประมาณเท่านี้เลยถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดจาอะไรผิดไปยังไงนะครับผมหรือว่าใช้คำพูดหยาบคายตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย